สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 74 กันข้อที่ 74 โจทย์ถามว่าคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดทำแผนปฏิบัติการแล้วให้เสนอข้อใดเพื่อให้ความเห็นชอบแล้วรายงานต่อรัฐสภาเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาใช้บังคับต่อไปช้อยมีดังนี้กไก่นายกรัฐมนตรีขอไข่ คณะรัฐมนตรีคอควายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง งองูสำนักงบประมาณจอจานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้อขอไข่นั่นเองคณะรัฐมนตรี เมื่อคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดทำแผนปฏิบัติการแล้วเสนอ คณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบแล้วรายงานต่อรัฐสภาเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษา ใช้บังคับต่อไป อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2542 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 2 พ.ศ. 2549 ในมาตรา 33 บัญญัติว่า เมื่อคณะกรรมการ จัดทำแผนปฏิบัติการตามมาตรา 32 แล้วให้เสนอ คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบแล้วรายงานต่อรัฐสภาเพื่อประกาศ ในราชกิจจานุเบกษาใช้บังคับต่อไป วรรค 2แผนปฏิบัติการที่ประกาศใน แผนปฏิบัติการที่ประกาศใช้บังคับตามวรรคหนึ่งให้มีผลผูกพันหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินการตามแผนปฏิบัติการนั้น วรรค 3ในกรณีที่สภาพการเปลี่ยนไป ในระหว่างที่แผนปฏิบัติการใช้บังคับ คณะกรรมการอาจดำเนินการ ปรับปรุงแผนปฏิบัติการให้เหมาะสมกับสภาพการนั้นได้ วรรคท้ายให้คณะกรรมการมีหน้าที่ติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการและรายงานให้คณะรัฐมนตรีทราบทุกปี ในกรณีที่มีปัญหาอุปสรรคไม่อาจดำเนินการได้ตามแผนปฏิบัติการได้ให้คณะกรรมการรายงาน ให้คณะรัฐมนตรีทราบ ปัญหาและอุปสรรคและแนวทางแก้ไขด้วย ก็คืออยู่ในมาตรา 33 ของวรรคหนึ่งนั่นเองก็คือเมื่อคณะกรรมการจะทำแผนปฏิบัติ การตาม มาตรา 32 แล้วให้เสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ แล้วรายงานต่อรัฐสภาเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาใช้บังคับต่อไปนั่นเองนะครับซึ่ง อยู่ในมาตรา 33 ท่านลองไปทำความเข้าใจดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะได้มาตอบข้อ 74 ได้ดังนั้นข้อ 74 จึงตอบข้อขอไข่นั่นเองก็คือเมื่อคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดทำแผนปฏิบัติการแล้วให้เสนอคณะรัฐมนตรีนะครับ เพื่อให้ความเห็นชอบแล้วรายงานต่อรัฐสภาเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาใช้บังคับต่อไปนะครับท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ มี 3 ช่องทางนะครับให้ท่านสามารถติดตามได้ก็คือช่องทางที่ 1 ช่องทาง เฟซบุ๊ก ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ช่องทางที่ 2 ยูทูบ นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ ช่องทางที่ 3 นะครับ ช่องทาง ติ๊กต๊อก ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์หรือภาษาอังกฤษชื่อบัญชีว่า @ประพันธ์2523 @prapun2523 นั่นเองนะครับ ท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถไปติดตามทั้ง 3 ช่องทางได้นี่นะครับช่องทาง เฟซบุ๊ก ช่องทาง ยูทูบ ช่องทาง ติ๊กต๊อก ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์นั่นเอง วันนี้เราเฉลยข้อที่74 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ